นี่แหละ โอ้ยไฟนี้ สวยๆสวัสดีตอนเช้าเจ้า อยู่กับแพงฮักบ้านนาอีกเช่นเคยเจ้าพบกับแพงบรรยากาศกลางป่านะเจ้าเนาะ วันนี้แพงกลับมาโดยเดิมแต่ว่านะเจ้าเนาะมาซ้ำดูเป็นเห็ดละโงกนะเจ้าเนาะแต่ว่าพอได้เก็บอยู่ไป ก็ลุ้นด้วยกันนะเจ้าว่าวันนี้เขาจะได้นักได้น้อยจะได้นะเจ้า นี่ไป เดี๋ยวแพงว่าเดี๋ยวเขาจะเดินเข้าไปข้างในสักหน่อยเจ้า ไป แต่ว่าตรงข้างหน้ามันได้เห็ดนะ อาจจะได้ยินเสียงรถนะเจ้า ดอยนี่บ่บ่ไกลจากถนน อ้าวไปเจอแล้วเจ้าเห็ดละโงกเหลืองเจ้า จุดแรกเขาเจ้าเห็ดละโงกเหลืองดอกตุ่มๆงามเลยปะ ละโงกเหลืองงามเลย ดู สองดอกแรกเขาเจ้ามันมาเลยเจ้า โอ้นี่บานเจ้าสามดอก ดอกนี้ได้ปะ พอกินได้อยู่ ช่วงนี้บานก็กินได้นะเจ้า ดอกแข็งอยู่เจ้า ดอกบานละ อืม ขาวๆเจ้า นี่ อืม โอ้ยอันนี้ กินมาได้นะเจ้า เห็ดละงากเจ้า ไปหา ดูทางหานะเจ้า จะชันๆแบบนี้เลย นี่ ข้างล่าง ละโงกเหลืองนี่ดอกนะเจ้า น้อย ดอกบานเจ้า เอาข้างๆอยู่แบบนี่กันเนาะมองละดอกมองละดอกเจ้านี่ อมน้ำอมฝนนะเจ้า ดอกนึง อืมเห็ดวันนี้อยากไกลโอ้ยนี่บ่ได้เจ้าปล่อยเชื่อเจ้า เท่าละ อีกดอกนึงดอกบานเจ้า วันนี้เห็ดหายากยากเจ้า ยากกว่าตะวา บรรยากาศข้างบนดีมาก พอได้บ้านก็เก็บอยู่ใกล้ๆกันนะเจ้าวันนี้ อาจจะได้ยินเสียงหายใจเพลงค่อนข้างดังนะเจ้า เพราะกำลังขึ้นยอดดอยมา เดินมาถึงยอด โอ้โอ้ดอกจีกำลังสวย นี่แหละ เจ้า เห็ดละโงกบานดอกน้อย อืม ละโงกเหลืองนี่ดอกจ้ะโอ้ยดอกไงแต่ไงว่าพี่น้องเลย อืม นี่ขนาด อืมกระเช้าสีดาเจ้า เต็มต้น <laughs> เป็นไง
ยุงกัดหู
<laughs>
ฉีดหู
ยุงยุงนักขนาดเจ้า
ยุง
โอ้ยนี่ ดอกนึง โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยเจ้า ขนาดนี้แหละงามเนาะ ดอกบานเจ้า บานบาน อืม บรรยากาศ นี่ โอ้ยละโงกขาวเจ้ากำลังออกจากไข่ ฮั่น อีกเจ้า ออกจากไข่เนาะ โอ้ยไข่นี่ งาม อืม อีกไข่นึงเจ้า อืม เหลืองเจ้าบานละ ดอกนี้ แม่บอกเลยว่าละโงกเหลืองนี่กินล้ำนี่ นี่ดอกนี้อีกดอกนี้ โอ้ย สองดอก นี่ละโงกขาวเจ้า ดอกบอกขยใหญ่ ใกล้ๆกันนะเจ้านี่ดอกนี้ดอกบานนะ นี่อีกสองจุ่มเจ้าเนาะ ละโงกเหลืองนี่ สวยเลย แม่บอกเลยว่าละโงกเหลืองนี่กินล้ำนี่ นี่ดอกนี้อีกดอกนี้ โอ้ย สองดอกเจ้า นี่ละโงกขาวเจ้า ดอกบอกขยใหญ่ ใกล้ๆกันนะเจ้านี่ดอกนี้ดอกบานนะ นี่ อุ้ยสองดอกเนี่ยแหละดอกสวยๆขนาดงามนะ สองดอก ใกล้ๆกันเจ้าดอกบาน อีกดอกนึง อ่าตั้งอย่างนี้อีกสอง ดอกเจ้าละโงกเหลือง ดอกน้อย อืม งามนะเจ้า ไข่ไข่ น่ะมันยังไม่ไข่ให้เขาได้เก็บอยู่นะเจ้าเนี่ย แต่ว่ามันช่วงปลายๆมันเห็ดจะออกห่างมาก เป็นเห็ดละโงกขาว ขาวดอกน้อย ละโงกเหลือง สองไข่ นี่ฝั่งนี้แฮมเดี๋ยวเอาสองไข่เนี่ย ฮะ อืม สี่ไข่เลยอะมุ้งเนี่ยเจ้า อืมนี่ อีกสองดอกเจ้าละโงกเหลือง โอ้สองดอกเลยละโงกเหลือง อืม อืม เห็ดขมิ้นเจ้า ดอกนี้ ดอกเดียว อืม เห็ดเพิ่งเข้าเจ้า โอ้ยคือมีดอกเดียว เนี่ยดอกงามๆเลยอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วนี่เห็ดละโงกเจ้า อืมดอกนะแม่ งามๆเลยดอกเดียว สวยๆ อ่า โอ้ถุงเท้าบ่ได้ละถุงเท้าออกเลย นั่นแหละเจ้า ดอกนี้ อีกดอกหนึ่งเจ้า อืมให้พึ่งเข้าเจ้า ดอกนี้ดอกบาน เฮ้ยดอกนี้กำลังสวย กำลังจีเลยเจ้า โอ้ย เห็ดพึ่งนกยูงเจ้า โอ้ ดอกงามๆเลยนี่ ขนาดแบบสวย หืม สวยมาก ขนาดนะเจ้า โอ้ยเห็ดถอบเจ้า ไปค่อยกิน นี่ ให้เห็ดถอบเป็นห้องเห็ดถอบฝ้ายก่อน ที่อื่น เนี่ยสามแก่นเดี๋ยวดูก่อนเนอะ ถ้าขาวๆนี่จะเอาอยู่นะเจ้า ถ้าแค่นี่หมอเจ้า โอ้แก่ นี่ อืมไผ่เคยกินของเจ้าเห็ดถอบฝ้าย นี่ทรงแก่ให้ปล่อยเชือกก่อนนะถ้าในขาวๆเนี่ยเอาอยู่เจ้า แพงก็ออกจากป่ามาแล้วเจ้าเนาะมาก่อนเมื่อบ้านเจ้าเดี๋ยวมาดูผลงานการหาของวันนี้ก่อนนะเจ้านี่
อืม
อ่าดูของแพงก่อนนี่เห็ดนะเจ้าเห็ดรวมๆเนาะ
อ้อมก็อ้อมเขา
อ่ะมีเห็ดละโงกเห็ดผึ้งนะเจ้าเนาะเนี่ยผึ้งนกยูงผึ้งเข้าก็มีเห็ดน้อยนะเห็ดละโงกเจ้านี่ออมหลายด้วยเลยเจ้าของเราไทยบ้านเจ้าพี่น้อง หลายหลาย
รวมกันได้แกงหม้อใหญ่อยู่
<laughs> ไปนะอ่าเอาละเจ้า เนาะในสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าพิกัดแพงอยู่ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้าเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
โอ้เฮ็ดไว้แล้วเจ้าแต่ได้อยู่แหละ